สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับ วิไลให้โชคครับ ครับ มื้อนี้ทางช่องเฮาสิพาเอฟซีครับ ติดตามแนวทางตัวเลขครับของปู่ 38 และก็แนวทางตัวเลขของลูกสาวปู่ครับ ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายนครับ ฝากต้อนเอฟซีทางช่องครับ ได้แนวทางครับของปู่มาแล้วนะครับ ปู่ 38 ครับ บ่ได้ไปสัมภาษณ์ปู่นะครับ เนื่องจากติดภารกิจหลายอย่างนะครับ ก็เลยบ่ได้ไปสัมภาษณ์ปู่นะครับ ปู่ก็ได้โทรหาคุยกันกับปู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาฮอดใหม่ๆสดๆครับ ปู่ก็โทรมาบอกเลยนะครับ ว่าแนวทางตัวเลขของปู่มาฮอดแล้วนะครับ สิได้ตัวใดฝากต้อนเอฟซีทางช่อง และก็ชุดสรุปโค้งสุดท้ายของปู่ 38 สิได้ตัวใดนะครับ เอฟซีครับ เข้ามาแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องครับ หาคลิปฝากพี่ต้อนน้องเด้อครับ ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ เอฟซีสิบ่ได้พลาดข่าวสารครับจากทางช่องนะครับ พูดคุยกันไปนำนะครับ พี่น้อง นี่ก็เป็นบรรยากาศครับ ท้องไฮ่ท้องนาครับ หน้าเก็บเกี่ยวแล้วครับ ตอนนี้ครับ ทางแอดก็เกี่ยวแล้วนะครับ พี่น้อง ได้จ้างคนเกี่ยว จ้างพี่จ้างน้องเกี่ยวนะครับ มื้อนี้นะครับ ก็เลยบ่ได้ออกไปหาคลิปนะครับ ก็เลย แต่ว่ามีแนวทางมาฝากมาต้อนคือเก่านะครับ เพราะว่าแต่ละสำนักนะครับ ปู่ก็ว่าช่วงนี้ยุ่งยากเกี่ยวข้าว โทรมาก็ได้นะครับ ปู่ว่านะครับ มื้อนี้ช่วงบ่ายๆครับ ของวันที่ 15 ครับ พฤศจิกายนครับ พรุ่งนี้ก็มื้อหวยออกกันแล้วนะครับ เฮาสิได้เฮนำสำนักใดครับ พี่น้องก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพราะว่าทางช่องเฮาไปติดตามกันหลายสำนักเด้อครับ เพื่อมีสำนักโดนอกโดนใจพี่น้องก็สิบ่พลาดข่าวสารนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ครับ ตอนนี้บ่ายๆนี่นะครับ เป็นแนวทางของปู่ 38 และแนวทางตัวเลขของลูกสาวปู่ครับ มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อย ปู่โทรมาครับ คุยกันครับ ประมาณ 30 นาที แอดก็ได้มาลงคลิปให้เอฟซีกันนะครับ เพื่อสิได้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลให้ทันนะครับ เพราะว่ามื้อนี้วันที่ 15 ช่วงบ่ายๆกันแล้วนะครับ ก็เลยเอาตัวเลขของลูกสาวปู่นะครับ แล้วก็ของปู่ 38 มาฝากกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่เข้ามาแล้วครับ ที่แคปหน้าจอบ่เป็นเตรียมสมุดปากกาเด้อครับ เตรียมสมุดปากกาไว้จดนะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ทางแอดก็สิโชว์ตัวเลขให้เอฟซีทางช่องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นกะเตรียมสมุดปากกานะครับ ครับ บรรยากาศแดดๆจัดๆหน่อยพี่น้องครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็ข้าวเหลืองอร่ามนะครับ กำลังจ้างกันเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับ พี่น้อง บางท้องที่เพิ่นก็เอารถเกี่ยวนะครับ แต่ทางแอดกะบ่ได้จ้างรถเกี่ยวครับพี่น้อง จ้างพี่จ้างน้องซอย เพราะว่านาแอดกะบ่หลายครับ ประมาณ 3-4 ไร่นะครับพี่น้อง ก็เลยจ้างหาพี่หาน้องซอยกัน ต่างเอาเหื่อเอาแฮงกันนะครับ เอาครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางของปู่ 38 และกะแนวทางตัวเลขของลูกสาวปู่มาฮอดมาถึงกันแล้ว เอฟซีรอคอยกันนักกันหนานะครับ งวดที่แล้วพี่น้อง เพิ่นให้วิ่งมาก็แตกเลยนะครับ 7 นะครับพี่น้อง เอฟซีท่านใดที่เบิ่งคลิปปู่ 38 กับทางช่องเฮาติดตามอยู่ตลอดก็คือสิบ่พลาดนะครับ เพราะว่ายืนยันการันตีได้นะครับ แตก แนวทางตัวเลขของลูกสาวปู่ 70 ตรงๆ กันเลยนะครับ และกะงวดนี้ครับ เพิ่นได้มาฝากต้อนเอฟซีเป็นตัวใด เตรียมเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ครับ ที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับ ทางแอดสิโชว์ตัวเลขกันแล้วนะครับ เป็นแนวทางของลูกสาวปู่ 38 ครับ แล้วก็ของปู่ 38 เฮา ฝากต้อนเอฟซีเป็นโค้งสุดท้ายท้ายสุดนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงบ่ายๆ ของวันที่ 15 กันแล้วนะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายสุดสรุปเลยนะครับ บ่มีกักมีกิ๊กอีกแล้วนะครับ อ้าว นี่ครับพี่น้อง แคปหน้าจอเด้อครับ เอฟซีครับ ชัดเจนอยู่เนาะครับ ตัวเลขแนวทางครับ แนวทางตัวเลขของลูกสาวปู่ครับพี่น้อง วิ่งครับ 4 กับ 3 นะครับ วิ่ง 4 กับ 3 ครับ ข้างบนสิเป็นชุดของลูกสาวปู่ เพิ่นให้มาครับ เป็นชุด 3 ตัวบน 043 พี่น้อง 363 ครับ 043 363 สำหรับสองตัวเพิ่นว่าปู่บอกว่าให้ตัดเล่นเอานะครับ แนวทางของลูกสาวปู่ เพราะว่าเพิ่นว่าให้ตัดเล่นเอาสำหรับสองตัวนะครับ ก็สิมี 043 363 เอาพี่น้องลองตัดเล่นเอาเบิ่งนะครับ พี่น้องสิตัดตัวใด เพราะว่าเพิ่นให้มาตั้งแต่ชุด 3 ตัวบน เลขวิ่งไปที่ 4 กับ 3 นะครับ นี่คือเป็นแนวทางของลูกสาวปู่นะครับ และก็ชุดสรุปโค้งสุดท้ายครับของปู่ 38 เฮาครับ บนมีสองคู่พี่น้อง ล่างมีสามคู่ แนวทางของปู่ 38 เฮา บนมี 03 83 พี่น้อง และก็ล่าง 43 63 42 นะครับ ก็ถือว่าชนกันเลยครับพี่น้อง เบิ่งคักๆ แล้ว เบิ่งถือว่าชนกันเด้อ แนวทางของปู่ 38 เฮาชนกับเลขลูกสาวปู่ตัวใดพี่น้อง ถ้าเฮาตัดออกมาแม่นบ่ครับ 43 63 นะครับ นี่ที่ตรงสำหรับล่างนะครับ ติดกับเลขลูกสาวปู่ และก็ 42 ครับ นี่คือเป็นชุดข้างล่างนี่สิเป็นของปู่ 38 เฮานะครับ บน 03 83 ล่าง 43 63 42 ครับ โค้งสุดท้ายท้ายสุดอีหลีเอาหลอแล้วนะครับ ฝากตอนเอฟซีทางช่อง คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นครับ จดคือสิพอทันเนาะครับเนาะ 043 ครับ แนวทางของลูกสาวปู่ 363 เลขวิ่ง วิ่งไปที่ 4 กับ 3 ครับ ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน คือมื้ออื่นพี่น้อง ฟ้าวลงนะครับ แอดเกี่ยวเข้ามา โทรคุยกับปู่ แล้วก็โทรหาหลายสำนักนะครับ เพื่อว่าอยากให้เอฟซีได้หาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้ทันนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นวันที่ 15 กันแล้วนะครับ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อครับ สรุปอีกยอดครั้งหนึ่งนะครับเด้อ สรุปแนวทางของปู่อีกครั้ง บนครับ 03 83 นี่คือบน ปู่ให้มาสองคู่เน้นๆ แล้วก็ล่างครับ 43 63 42 นี่คือชุดสรุปของปู่ 38 แล้วก็ของลูกสาวปู่ 043 363 เอา พี่น้องครับ เอฟซีครับ ถ้ามักถ้าชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาครับ ถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านครับ ทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางนะครับ ปู่ให้เป็นแนวทางครับ เอฟซีถ้ามักถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณเด้อครับ แคปหน้าจอไว้อีกรอบนึงครับ เอฟซีครับ ครับ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อครับ โค้งสุดท้ายอีหลีออลอแล้วนะครับ แนวทางเลขลูกสาวปู่ 38 และก็ชุดสรุปของปู่ 38 เฮา โค้งสุดท้ายท้ายสุด ช่วงบ่ายๆของวันที่ 15 นะครับ สุดท้ายนี้กะทางช่องเฮาก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเด้อครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ที่คอมเมนต์มาว่าให้ไปตามสำนักนั้นสำนักนี้ ทางช่องเฮาก็พยายามสุดๆนะครับ ตามให้ทุกสำนักนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจ และก็คอมเมนต์ดีๆนะครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ สำหรับคอมเมนต์ที่บ่ดีครับ ก็บ่เป็นหยัง นานาจิตตัง คนเฮาสิคิดเฮ็ดให้ถืกใจคนทั้งเบิดกะเป็นไปได้ยากนะครับ พี่น้อง เสนอเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเอฟซีอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่านทุกคอมเมนต์เด้อครับ บางคอมเมนต์ก็ได้ตอบ บางคอมเมนต์ก็บ่ได้ตอบนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ช่วงบ่ายๆของวันที่ 15 ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญ โชคๆ หมานๆ กับแนวทางตัวเลขของลูกสาวปู่ 38 และกะชุดสรุปโค้งสุดท้ายของปู่ 38 มื้ออื่นครับ ช่วงบ่ายๆ วันที่ 16 พฤศจิกายน 2565 ให้เอฟซีทางช่องทุกท่านนะครับ โชคๆ หมานๆ ร่ำรวยสู่คู่สู่คน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ